ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ประเทศลาวต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบัน โดยมีคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นผู้ดำเนินการ หลังจากนั้นเวียดนามได้เข้าควบคุมลาวทั้งประเทศอย่างเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เวียดนามกำหนด ประชาชนลาวได้รับการกดขี่ข่มเหงจากทหารเวียดนามนานับประการ จนสุดที่จะทนได้ ดังนั้นชนเผ่าต่างๆที่เป็นเจ้าของประเทศ จึงรวมตัวกันจับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาล เรื่องราวที่ท่านจะได้พบต่อไปนี้จึงเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินลาว ขบวนการกู้ชาติลาว ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบสาม เสียงลูกดอกเพลิงที่ใช้ผ้าติดไฟอันใหญ่กว่าปกติถึงสามเท่าลอยละลิ้วเข้าไปกลางค่ายแล้วปักดินชี้เด่อยู่อย่างนั้น ไฟและควันสีดำลอยตัวสูงมองเห็นกันทั่ว ม้งทั้งสามด้านหยุดยิงทันที ทหารเวียดนามหลายคนหันหลังกลับไปมองแล้วต้องเกิดอาการงุนงงเพราะยังไม่รู้จักสัญญาณนี้ว่าหมายถึงอะไร บุก พันตรีวังไกวือตะโกนสั่งลูกน้องแล้วตัวเองก็ชาร์จออกนำไปก่อนทันทีม้งกว่าสามร้อยคนรอบฐานที่มั่นทหารเวียดนามด่าหน้าเข้าไปอย่างรวดเร็วกระจายกำลังออกเป็นแถวหน้ากระดาน หลายคนกระโดดลงไปในร่องเลดแยกซ้ายขวาเตรียมตรงไปหาจุดที่หมายตาอาก้าไว้หลายคนอาศัยขอนไม้เล็กๆเป็นที่กำบังก่อนลุกเข้าหา ม้งอาศัยทุกอย่างที่พอจะใช้เป็นเครื่องกำบังได้ที่ไหนมีที่กำบังก็จะมีม้งเข้าไปหลบอาศัยแต่เนื่องจากจำนวนคนที่มีมากกว่าที่กำบังดังนั้นม้งหลายคนจึงต้องหมอบราบกับพื้นล้มตัวลงพื้นราบกลิ้งต่ออย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้กลายเป็นเป้านิ่ง เสียงคนกว่าสามร้อยคนพร้อมใจกันเปล่งร้องออกมาสร้างความตระหนกตกใจแก่เวียดนามเจ้าของค่ายเป็นอย่างมากหลายคนต้องตกตะลึงโดยผลีผลามเลื่อนตัวจากที่กำบังเดิมจนทำให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายโผล่ออกมาเลยต้องโดนลูกดอกอาบยาพิษประเคนเข้าให้และผลที่ได้ก็คือตายกับตายเพราะอำนาจทำลายของลูกดอกนั้นแม้โดนเพียงผิวเผินขอให้มีช่องทางให้พิษยางน่องซึมเข้าร่างกายได้นิดหน่อยคนโดนเป็นต้องตายทุกรายไป ม้งชุดหลังบุกหนักเข้าไปอย่างต่อเนื่องชั่วระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีพื้นที่ภายในค่ายกว่าครึ่งก็ตกอยู่ในการควบคุมของฝ่ายม้งกระสุนปืนจากฝ่ายบุกระดมปล่อยเข้าไปอย่างพร้อมเพรียงทุกด้านโดยเฉพาะผลการยิงจากด้านหลังทำให้เวียดนามไม่กล้าโผล่หัวขึ้นมาจากร่องเลดแม้แต่คนเดียวในขณะที่กลุ่มม้งทางด้านพันตรีหว่างเซ็งว่างเปลี่ยนแผนเป็นเก็บตัวเงียบเพื่อเปิดโอกาสให้ชุดรุกไล่ได้ใช้อำนาจการยิงอย่างเสรีไม่ต้องกลัวว่าผลการยิงจะไปถูกพวกเดียวกัน อากาศจากเวียดนาม สี่ห้ากระบอกจากคนที่หายตกตะลึงก่อนเริ่มระดมยิงเข้าใส่แนวม้งเป็นชุดแรกกระสุนหลายนัดเฉียดร่างม้งไปอย่างหวุดหวิดหลายนัดได้ผลจับเข้าร่างม้งบางคนพอดี มงทางด้านฟือวีมองเห็นการสูญเสียของพวกเดียวกันอย่างถนัดตาจัดการบุตรอาก้าคู่นั้นเสียด้วยหน้าไม้ผลปรากฏว่าทั้งสองคนโดนลูกดอกปักเข้ากลางแผ่นหลังเต็มเป่าถึงกับแอ่นตัวแหกปากร้องเสียงลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนทรุดตัวลงกองกับพื้นนอนรอความตายต่อไป เสียงม้งบุกเข้าไปยังดังกึกก้องทั่วทั้งค่ายหลายคนวิ่งสลับไปมาเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นเป้านิ่งและดูสับสนละลานตาไปหมดเหลือระยะอีกไม่ถึงสามสิบเมตรจะเข้าถึงตัวและแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้น ทหารเวียดนามกว่าห้าสิบคนชูมือหลาขึ้นเหนือหัวโดยไม่มีอาวุธตะเกียกตะกายขึ้นมาจากร่องเรดเรียงลำดับทีละคนสองคนกระทั่งตลอดทั้งแนวเรียงรายเป็นแถวอยู่ริมขอบร่องเรดโดยท่าทางอาการของคนยอมแพ้แบบดุษฎีทหารเวียดนามรู้ตัวแล้วว่าไม่มีทางต่อสู้กับศัตรูในยามนี้ได้การยอมแพ้แล้วตกเป็นเชลยฝ่ายตรงข้ามอาจทำให้พวกตนมีชีวิตรอด ภาพการยอมแพ้ของทหารเวียดนามที่ปรากฏขึ้นมงไม่ยอมพลาดโอกาสอีกต่อไปสภาพนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่างดังนั้นมงจึงตัดสินใจปรากฏตัวทันทีด้วยกำลังคนที่มากกว่าถึงสิบเท่ารายล้อมมันไว้ทุกด้านปืนทุกกระบอกจ้องทางเดียวกันไม่มีคำพูดไม่มีการยิ้มแย้มไม่มียินดียินร้ายจากใบหน้าและแววตาของมงแม้แต่น้อยทุกคนมีแต่ท่าทางเอาจริงนิ้วในโกร่งไกลปืนที่พร้อมกระดิกได้ทุกเสี้ยวเวลาของวินาที หัวหน้าใหญ่ขบวนการกู้ชาติมองกลาดตั้งแต่ซ้ายไปจนสุดขวาด้วยความพึงพอใจ นอนลง พันตรีวังไกวือสั่งการต่อเฉลยเป็นภาษามงแต่เวียดนามยังคงยืนชูมือนิ่งคนสั่งเข้าใจทันทีว่าคนฟังคงไม่เข้าใจภาษาจึงสั่งใหม่พร้อมทำมือภาษาใบ้เป็นสัญญาณให้นอนลงนั่นแหละทหารเวียดนามจึงเข้าใจแล้วทำตาม ท่านเซ็งว่างให้คนของเราประกบมันด้านหลังคนต่อคน พันตรีวังไกวือกล้าหาญเกินกว่าจะคาดคิดคนระดับหัวหน้าใหญ่ไม่ได้เกรงกลัวแม้แต่น้อยกับการเข้าไปอยู่ในดงของศัตรูเลยเท้าย่างก้าวไปปากก็ออกคำสั่งเป็นภาษามงให้พันตรีหวังเสงว่างทำในสิ่งที่กำลังคิดอยู่ในใจ ตัวคนสั่งเองเดินถึงแนวนอนของทหารเวียดนาม โอ้ เท้าขวาเตะเข้าชายโครงทหารเวียดนามคนหนึ่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วใช้เท้าผลักให้นอนคว่ำลงพร้อมกับใช้ปากลำกล้อง เอ็ม สิบหก กระแทกอย่างแรงบนกลางหลังไอ้เวียดนามคนนั้นจึงนอนคว่ำพลอยทำให้คนที่ยังหงายอยู่ต้องรีบคว่ำลงบ้างเพราะกลัวเจ็บตัว พันตรีหวังไกวือมองทหารเวียดนามด้วยสายตาเหยียดหยันก้าวขาเดินตรวจแถวนอนของเชลยศึกปืนในมือต้องพร้อมสำหรับการลั่นไกส่งกระสุนในทุกๆระยะย่างก้าวโดยความไม่แน่ใจว่าจะมีทหารเวียดนามสักคนที่อาจบ้าเสี่ยงตายแลกชีวิตกับเขา สายตาชำเลืองมองดูการวางตัวของพรรคพวกที่อยู่คนละฝั่งกันของร่องเรดเห็นแล้วว่ามีจำนวนเพียงพอคงไม่ถึงกับต้องให้ใครคนหนึ่งคนใดชาร์จไล่ตามไปยิงทั้งคนที่วิ่งหนีเป็นแน่และก่อนที่แผนจะแตกหรือเวียดนามจะได้รู้ตัวเสียก่อนพันตรีหวังไกวือจึงสั่งการทันที ฆ่ามัน สิ้นคำสั่งพันตรีหวังไกวือกราด เอ็ม สิบหก ในมือเข้าใส่ร่างทหารเวียดนามที่นอนคว่ำอยู่ข้างหน้าทันทีเขาคนเดียวเล่นเสียห้าศพไม่มีเหลือส่วน เอ็ม สิบหก อีกห้าสิบกระบอกยิงออกไปในทิศทางตรงหน้าของตนเองด้วยระยะห่างเพียง สามสี่ เก้า จึงไม่มีใครรอดพ้นไปได้ เสียง เอ็ม สิบหก แผดคำรามขึ้นพร้อมกันแต่ละกระบอกอยู่ใกล้กันเสียงมันดังจนสุดจะบรรยายได้ว่าดังแค่ไหนกลุ่มควันจากดินปืนกับกลุ่มฝุ่นดินที่ฟุ้งขึ้นมาม้วนตัวเองลอยอยู่เหนือกลุ่มคนนอนมองเห็นเป็นแนวทางยาวเหมือนฉากควันกำบังแนวการเคลื่อนที่ขณะดำเนินกลยุทธ์ไม่ผิดเพี้ยน ชั่วระยะเวลาไม่ถึงอึดใจเสียงปืนเงียบลงพลันเสียงร้องของคนดังมามงในแถวยังคงกระชับ เอ็ม สิบหก ในมือนิ่งมองร่างศัตรูที่กำลังดิ้นทุรนทุรายด้วยสายตาหยาบหยาม เอ็ม สิบหก ยังคงจ้องอยู่อย่างเดิมเหมือนเตรียมยิงซ้ำแม้จะรู้ตัวว่าไม่จำเป็นกระทั่งฝุ่นและควันจางลง ตัดหัวมัน พันตรีหวังไกวือสั่งการอีกพอสิ้นคำสั่งสปาร์ต้าในมือนับร้อยเล่มควงร่อนฟาดฟันลงบนคอของทหารเวียดนามคนแล้วคนเล่ายังสนุกมือเลือดสดๆไหลจากบาดแผลแล้วยังทะลักจากหลอดคอทำให้ปริมาณเลือดมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณมงไม่สนใจว่าเหยื่อสังหารขาดใจตายไปแล้วหรือยังดิ้นกระเดวกระเดวเพราะแค้นนี้มันต้องชำระ เผาบ้านมัน คำสั่งตามมาอีกพริบตาเดียวก็ลุกโชติช่วงจับท้องฟ้ามงบางส่วนไล่เก็บอาวุธปืนจากศัตรูบางส่วนกวาดเก็บเนื้อวัวที่มันชำแหละไว้แล้วบางส่วนเร่งไฟให้แรงและบางส่วนตามเก็บหัวทหารเวียดนามโยนใส่กองไฟทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำโดยไม่ต้องออกคำสั่งดังนั้นชั่วระยะเวลาไม่กี่วินาทีทุกอย่างก็เรียบร้อยศพไม่มีหัวของทหารเวียดนามที่ทิ้งไว้คืออนุสรณ์เตือนใจพวกนิยมลัทธิเผด็จการคอมมิวนิสต์ต่อไปส่วนขั้นตอนการถอนตัวจากพื้นที่การรบก็เริ่มขึ้นทันทีหลังจากสำรวจจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีทหารเวียดนามคนใดเหลือรอดชีวิตอีก เวลาเพิ่งเลยบ่ายสองโมงไม่มากนักปฏิบัติการของฝ่ายขบวนการกู้ชาติได้ผลสำเร็จเกินคาดเวลากลางวันแสกๆทั้งสองฝ่ายมีทำเลภูมิประเทศที่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนักแต่กำลังรบของนักรบทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันการจู่โจมอย่างรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ติดการเข้าโจมตีทุกด้านพร้อมกันผสมผสานการใช้อาวุธเงียบจนเป็นเหตุให้แนวตั้งรับของเวียดนามปั่นป่วนไม่สามารถรวมอำนาจการยิงได้สภาพของค่ายและสภาพศพทหารเวียดนามที่ม้งเจตนาทิ้งไว้เป็นการสร้างรอยแค้นให้กับพวกเวียดนามและมวลชนของมันอย่างที่สุด ศพของคนถูกฆ่าหลังยอมจำนนแล้วกับลักษณะของศพไม่มีหัวที่ม้งจงใจทิ้งไว้ให้เห็นคือความเครียดแค้นที่บรรดาม้งต้องการระบายออกมาและความแค้นนี้ย่อมกลับไปเสริมความแค้นของเวียดนามให้มากขึ้นอีกจนทั้งสองฝ่ายต้องติดตามชำระแค้นกันอีกในโอกาสต่อไป